สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อ Chompoonoot Khamin ค่ะ สอนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ชื่อเล่นนะคะ ชื่อคุณครูใบตองค่ะ
ในสัปดาห์ที่ 1 นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนเรื่อง บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านค่ะ ในภาพเด็กๆสังเกตไหมคะ ว่ามีคนทั้งหมดกี่คนคะ ถูกต้องค่ะ ในภาพนี้มีทั้งหมด 4 คนค่ะ นั่นก็คือ คนแรกนะคะ คุณแม่ใช้ไม้ขนไก่ปัดฝุ่นค่ะ คนที่สองคุณพ่อกำลังดูดฝุ่นที่พื้นค่ะ คนต่อไปนะคะ คนที่สามลูกชายกำลังเช็ดกระจกค่ะ และคนสุดท้ายก็คือลูกสาวกำลังเช็ดโต๊ะค่ะ เด็กๆคิดว่าถ้าเราไม่แบ่งหน้าที่กัน เราจะสามารถทำงานบ้านทั้ง 4 อย่างนี้ ให้เสร็จในเวลาอันรวดเร็วได้ไหมคะ คำตอบคือไม่ค่ะ เพราะการวางแผนและแบ่งหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญ จะทำให้เราสามารถทำงานเสร็จได้ทันเวลาค่ะ ต่อไปนะคะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน บ้านเป็นสถานที่พักอาศัยที่มีสมาชิกในบ้านอาศัยอยู่ เพื่อนอนหลับพักผ่อนและทำกิจกรรมร่วมกัน แต่ละครอบครัวอาจจะมีสมาชิกในบ้านแตกต่างกัน ครอบครัวขนาดใหญ่จะมีสมาชิกหลายคน เช่น คุณปู่ คุณย่า พ่อ แม่ น้า พี่ น้อง และตัวเรา แต่ถ้าเป็นครอบครัวขนาดเล็ก ก็อาจจะมีแค่คุณพ่อ คุณแม่ และตัวเราค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแผนผังครอบครัวค่ะ ซึ่งทางด้านซ้ายมือ จะเป็นคุณตา คุณยายนะคะ เมื่อทั้งคู่มีความรักแต่งงานกัน ก็จะมีลูกนั่นก็คือคุณแม่ของเราค่ะ และทางด้านขวามือคือคุณปู่ คุณย่า ท่านสองคนแต่งงานกัน และมีลูกก็คือคุณพ่อค่ะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อทั้งคู่เติบโตขึ้นทำงานแต่งงานกัน ก็จะมีลูกด้วยกัน นั่นก็คือ พี่ชาย ตัวเรา และน้องสาวค่ะ แต่บางครอบครัวนะคะ อาจจะไม่ได้มีลูกด้วยกันก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับการวางแผนของคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่แรกนะคะ สมาชิกในบ้านแต่ละคนมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันค่ะ บทบาทนะคะ หมายถึงการทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ ส่วนหน้าที่หมายถึงสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นบทบาทหน้าที่ของบิดามารดา หรือเรียกอีกอย่างว่าคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นบุคคลที่สำคัญของบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่คุณพ่อจะทำหน้าที่เป็นผู้นำของครอบครัว หรือเป็นหัวหน้าครอบครัวนั่นเอง โดยทั่วไปคุณพ่อคุณแม่จะมีบทบาทหน้าที่ นั่นก็คือประกอบอาชีพเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวให้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย แล้วก็อบรมบุตรหลานหรือบุคคลในครอบครัวทางด้านจริยธรรม คุณธรรม เพื่อการเป็นคนดีของสังคม เช่น รู้จักคุณค่าของการประหยัด อดทน และปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนา ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่คอยอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีของสังคมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นบทบาทหน้าที่ของบุตร บุตรก็คือลูกนั่นเองค่ะ ลูกก็คือตัวเรา บุตรเป็นแก้วตาดวงใจและเป็นความหวังของคุณพ่อคุณแม่ที่จะพึ่งพาอาศัยในยามเจ็บป่วยและยามแก่ชรา โดยปกติคุณพ่อคุณแม่ทุกคนอยากให้บุตรของตนเองมีความสุขและมีอนาคตที่ดีค่ะ หน้าที่ของเรานะคะ ก็คือให้การเคารพและเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่ในบ้านทุกคน มีสัมมาคารวะ มีมารยาทในการพูด ไม่แสดงกิริยาหยาบคายต่อหน้าผู้ใหญ่ค่ะ หรือต่อหน้าคนในครอบครัว หน้าที่ที่สำคัญของเราอีกอย่างนะคะ ก็คือการขยันหมั่นเพียรในการศึกษาหาความรู้ เพื่อโตไปจะได้มีอนาคตที่ดี มีอาชีพการงานที่มั่นคงค่ะ สรุปนะคะ บ้านเป็นสถานที่พักอาศัยที่สมาชิกในบ้านพักอาศัยอยู่ ถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง จะทำให้บ้านน่าอยู่ และทุกคนในบ้านก็จะมีความสุขค่ะ เรียนจบแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดที่ 1 เรื่องบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านค่ะ ใบงานนี้คุณครูได้อัปโหลดลงในไลน์แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณครูจะให้นักเรียนวาดรูปสมาชิกในครอบครัว พร้อมเขียนบอกว่าสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆ มีทั้งหมดกี่คน และมีใครบ้างค่ะ
หากนักเรียนคนใดไม่สะดวกปริ้นนะคะ สามารถทำลงในสมุดได้ค่ะ วิธีส่งการบ้านนะคะ ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ทำพร้อมพิมพ์ชื่อ และส่งคุณครูได้ 3 ช่องทางนี้เลยค่ะ คุณครูขอย้ำนะคะ อย่าลืมพิมพ์ชื่อลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ คุณครูจะได้ให้คะแนนถูกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ